อันนี้ใส่เป็น soul sand soul sand เอามาก่อน โอเค soul sand ใส่เข้าไปตรงนี้เท่านั้นนะ เอ้า โอ้ย ห่วยแตก ใส่ soul sand เท่านั้นนะ แล้วตอนนี้ก็จะใส่ soul sand เท่านั้นอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ soul sand soul sand โอเค นะ ทำไมต้องให้คลิกตลอดเวลา ส่วนตัวนี้ก็ใส่เป็นไอ้เจ้า Wither Skull นะ นี่ไง อ่ะ แล้วก็ใส่ Wither Skull ตอนนี้ก็ใส่ แอะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ใส่ Wither Skull เหมือนกัน โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอามาก่อน ออกมา โอเค อ๋อ ใช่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  Redstone Torch อันนี้ต้องเป็น Pulse เอาใหม่ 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 again again อ่ะ โอเค เพิ่มอีกหนึ่ง เดี๋ยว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 อีกแล้วเหรอ No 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 stop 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 no no โอเค เราจะต้องมีตัว protector ให้มันนิดนึง ไม่งั้นมันก็จะเจ๊งนะ เอา pro เออมันมี protect wand ด้วยป่ะเนี่ย เอา protect อ่ะนี่ไง นี่ไง นี่ไง ต้องใช้ master protect wand ไปเลย อ้าว เอาอ่ะ comparator เหรอ ขาด redstone เอามา1 2 3เผื่อใช้ เผื่อไอ้เจ้า pulse ต้องปรับเป็น pulse อีก เร็วๆ โอเค เอามาแล้วก็ เอ้ย ลืมทำคอม wand จบเลย โอเค แล้วก็ add Draconic ใหม่อีกรอบหนึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นี่อ่อนแอนะเนี่ย เราจะให้มัน protect เลย โอเค protect แล้วนะ protect โอเค protect นะ แล้วก็ใส่ dislocator เข้าไปใหม่ อึ๊บ อ่ะ ใส่เข้าไป Auto Place Auto Placer โอ้ย เบื่อทำไอ้นี่จังเลยเนี่ย เผื่อใช้ในอนาคตด้วยนะ ตอนนี้ขอเป็น Redstone Pulse เอ้า เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็น Item Filter อย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้วย แล้วก็ Conduit Probe มา Copy Paste Paste โอเค ห้ามมีไอเทมแปลกปลอมเข้ามานอกจาก soul sand นะ โอเค อ่าฮะ อุ้ย ไม่ ผิด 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 มันต้องเป็นสีบราวน์ ขอ speed upgrade แป๊บหนึ่งดิ speed ไอ้จะบ้าเอ้ย speed upgrade ของไอ้นี่ extract speed piston 100 อัน อึ๊บ เอ้า piston ยังไม่เสร็จเหรอ 4 3 2 อ้าว 3 3 4 ฮัลโหล 3 2 1 เร็วเร็ว เร็วเร็ว 13 12 11 10 9 8 7 3 โอเค เสร็จละ อะ ขอ 64 100 อันเลยอะ จัดไป เร็วๆหน่อย คนเขารออยู่ 9 8 7 5 4 3 2 โอเค ครบแล้ว มา ทำเพิ่ม 26 อัน ขาดอิเล็กเหรอ อิเล็ก ได้แล้ว โอเค ใช้ได้นะ แล้วก็ ตอนนี้ใส่ speed upgrade แค่นี้มันก็จะเร็วขึ้น soul sand โอ้ อ่ะ โปรเทคเลย อ้าว ทำไมโซแซน ถึงไม่เข้า ฮัลโหล โห เอ็นนี่มันยัดหัวเต็มเลย เอ๊ะ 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 ลาวโรบิน10เอาสักแบบหลายๆวิหน่อย สัก10วิ 200 ปิ๊ก โอเค 10วินะ 10วิ ทุบ ขอสักแบบ12วิได้ไหม 15วิไปเลย 15 300เหรอ ใช่ 300 อ่ะ 300วิไปเลย มันจะได้ไม่เกิดปัญหา โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วเนาะ โอเค แล้วก็ เรา Ender Chest Ender Chest อีกอันนึงนะ จ๊ะ อ่ะ โอเค เฮ้ย อันเดียวก็พอ เป็น Black Organic Dye ไปเลยนะ มีเยอะ นะ ทำได้เสมอ อ้าว ฮัลโหล นี่ ทำอีก100อันยังได้ ยังได้ ยังได้ อ่ะ ฮ่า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  แล้วก็ตอนนี้เราจะดูดกลับบ้าน โอ้ไม่พังเนาะไม่พัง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  อึบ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 ค้างค้างโอเคโอเคกลับบ้านกลับบ้านนาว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 เออเออเออกลับ โอเคแล้วทีนี้มันก็จะ ทำงานอัตโนมัติโอเค อ่ะมันก็จะเกิดไปเรื่อยๆอ่ะแล้วทีนี้ของก็จะเข้าคอมเราเรื่อยๆอ่ะทีนี้ได้ Wither Soul แล้วเราสามารถทำ Nether Star ได้สักที Star Seed เอ๊ะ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 อ่ะมี seed แล้ว นั่นแหลกๆเนาะ ทำ Nether Star Crux Crux จ้ะ Crux โอเค เออฮัลโหลโอเคเราต้องใช้ user เออมันแหลกๆอะ speed มา128อัน ได้ไหม speed โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ปลูกไว้ตรงนี้เลยละกัน นะ โอเค อย่างนี้แล้วก็ บล็อก dirt โอเค แล้วก็พรวนดินให้หน่อย เฮ้ยมันแหลกอะ เฮ้ยแหลกแหลกแหลก แหลกจริงจังอะเนี่ย เอิ่ม โอ้ต้นไรหลุด โหย ต้นไรหลุดอะ เฮ้ยต้นไรหลุด ไม่ใช่ต้นต้นไฟหรือเปล่าเอ้ยต้นไฟ อะไรหลุดอะ เฮ้ย อะไรหลุดอะไรหลุด เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ต้นอะไรหลุดอะเมื่อกี้ ได้ซีดเหรอ ได้ซีมีแล้ว แล้วเมื่อกี้ตอนอะไรหลุดอีกอะ เอ๊ะ glowstone seed เหรอ ฮะ glowstone seed ปะ เออใช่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  ใช่ เราเอา seed มาปลูกได้ไหมเพื่อเป็นการปั๊ม seed อะ หืม ไหนดูสิ เออโหลแหลกแหลก แหลกแหลกเนาะ เอ๊ะเรามีตัว move ไหม movement movement อ่ะนี่ไงนี่ไง เอ้ยไม่ใช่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  อ่ะ หนึ่งสอง เออเอออย่างนี้อย่างนี้โอเคโอเค อ๋อแหลก ขอ speed โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น อ่ะโอเค ปั๊ม Nether ไปนะจ๊ะ เราไปเอาไอ้เจ้า soul sand ออกก่อน ฮัลโหล มันแหลกจริง งั้นเดี๋ยว ไอ้เจ้านี่แหลกใช่ไหมใช่ หยุด หยุด หยุดเลยหยุดหยุดนะหยุดหยุดหยุดนะหยุด โอเคหยุดละโอ้คอยชั่วหน่อย โอ้ เออเราจะทำอะไรนะลืม เอ๊ะ ทำอะไร เออนั่นดิเราทำอะไร ฮะ เอ๊ะเอ๊ะเราจะมาทำอะไรนะคลิปเนี้ยลืม อ๋อ เรา refine เราจะรื้อไอ้เจ้า refine ออกยังไงดีคือแบบมันมีความผูกพันกับเราเยอะมาก นะ ฮัลโหล เออแป๊บนึง งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวนะ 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 โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ ฮัลโหล พันกับเราเยอะ มีคนดูอยู่1คนนะ แต่ไม่มีใคร ตอบคอมเมนต์เลย ก็เนาะ โอเค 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 แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เราจะเริ่มโบตาเนียเลยดีไหม คือเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ ชั่วโมงหนึ่ง เวลาอีกชั่วโมงหนึ่งนะ เราจะเริ่มโบตาเนียเลยดีไหม หรือเราจะ complete โบตาเนียไปเลย งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์ไอรีไฟ ฮาตอเลตก่อนก็ดีนะ เราทำไอ้พวก Draconic Core Wyvern Core แป๊บนึง รู้สึกมันมีความผูกพันกับชีวิตเหลือเกิน ไอ้เจ้าบ้านนี้ คอ ไอ้เจ้าบ้านนี้ทำอย่างนี้ โอเค แล้วก็ อะไรนะ Dislocator Dislocate ทำจะอีเดอร์ ทำอย่างนี้ แล้วก็ ตัวนี้ใช้แซกมิลปั่น แซกมิลปั่น ฮัลโหล แซกมิลปั่น อย่างนี้ โอเค ตัวนี้เข้าแซก ส่วนที่เหลือเข้าโมคิล่า นี่ไง โอเค เรียบร้อยนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราพักเบรกเข้าโฆษณากันสักครู่หนึ่งนะ ไม่มีโฆษณาหรอกจริงๆ งั้นเดี๋ยวเราชมความเคลื่อนไหวของไอ้เจ้าลูกบอลต่อเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเรากลับมาแป๊บหนึ่ง นะ เย่เย่กลับมาแล้ว เรามาดูที่ Botania Category Botania โอ้โห สำเนียงได้แบบสุดยอดมากเลยนะ โอเค อย่างแรกก็คือ เราต้องทำ mana spreader ไอ้เจ้า spreader บ้า spread อ่ะ spread ประมาณ 5 อัน อย่างนี้แล้วก็ mana pool มันพูอ้าว มันต้องเว้นวรรคนี่นะ อะคลิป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 โอเค เราก็ ขอ spark ด้วย spark นี่มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลย อ่าฮะ เอามา 60 ป่ะ 27 อันเลยเหรอ อ๋อ มัน อ๋อ ใช้ petal อ๋อ เหรอ โอ้โห ก็โอเคเลยนี่ แล้วก็ Wand of Forest ไหนดูซิ Wand of Forest ทำยังไง Wand of Forest ทำได้โดยการทำอย่างนี้นะ อึบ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 เอามาหนึ่งอัน เอากลายเป็นสีเหลืองเลย อ่ะช่างมันเถอะนะ ไหนลองดูซิ โบตาเนีย อะไรต่อนะ ฮะ อ่ะ Wand of Forest หายเลย โอเค แล้วก็ อะไรนะ Endoflame Endoflame อ่ะ อ๋อ สีน้ำตาล สีอะไรอีกนะ สีน้ำตาล สี light gray สี light gray ทำไง แล้วก็อย่างนี้ เนื่องจากมันทำเยอะใช่ไหม มันชอบเรื่องเยอะ ไอ้เจ้านี้ด้วย เอามา เอามา ไอ้เจ้านี่เก็บไป เก็บ เก็บ เอามา ทำทีเดียว ครั้งเดียว ไม่ต้องทำอีกเลย เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะ ปึ๊บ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  โอ้โห เยอะไปเปล่า โบตาเนียเราเริ่มที่ไหนดี รู้สึกของเราจะเยอะเกินไปนะ เอ๊ะ มันใช้อะไรนะ Operator Apothecary โอเค Apothecary อันนี้ถูกออก โอ้ โอ้ ดีแท้ ดีแท้ โบตาเนียเราเริ่ม เราขอเป็นเกาะชั่วคราวเนาะ เราขอเป็นคอปโป อันนี้เป็นเกาะชั่วคราวนะ ไม่ได้ใช้จริงจังหรอกนะ อันนี้คือเกาะเฉพาะของโบตาเนียโดยเฉพาะ เกาะประมาณนี้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ใหญ่กว่านี้นิดนึง แล้วก็ขอเป็น lantern lantern อ้าว lantern เอามา อ่ะ ขอ glass 10 อัน เอามา โอ้เย่ หลังจากนั้นเราก็จะแปะที่นี่ป้าเรียบร้อยมันก็จะสว่างนั่นเอง แล้วก็เราก็ทำได้อย่างเชียวๆนะ โอเค อันนี้คือเราจะต้องใช้ mechanical user เราจะใช้ระบบเติมน้ำอัตโนมัตินะ ระบบเติมน้ำอัตโนมัติ อย่างนี้ ก็คือต้อง เอ๊ะ ขอ bucket of water please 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 อ้า no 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 ไม่ใช่ gen click อ่ะ โอเค มันต้องอย่างนี้ โอเค โอเค อ่ะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราจะต้องใช้ ขอ conduit หน่อย เอ้ย ไม่ใช่ pressurize สิ เอา item conduit แล้วก็ filter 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 โอเค อย่างนี้ต้องเป็นทั้ง insert ทั้ง extract ให้เป็นสีน้ำตาลตอนเอาออก เอาออก ถังเปล่า โอ้ เอ้ย ว่าไหมมาเหลืองๆ ใส่บักเก็ตเข้าไปอย่างนี้นะ อ่ะ แล้วทีนี้มันจะมาดูดที่ไอ้เจ้า user อีกตัวหนึ่งเหรอ User อย่างนี้ อ่ะ แล้วเราก็ต้องใช้ fluid tank ซิงค์แล้วกัน เอา fluid tank นั่นแหละ fluid tank ง่ายดี fluid tank เอ้า fluid แล้วก็ขอเป็น sink เทราคอตตา ขึ้นไปเผานิดนึง เทราคอตตา ลงมาปะ วางให้เหมือนเดิม อ่ะ โอเค แล้วก็ อ่ะ fluid tank ตอนนี้เป็น ทั้ง insert ทั้ง extract แต่ตอนนี้เป็นสีน้ำตาล มันก็จะ อ้าว ไม่หลุดถังอะเจ๊ อ้าว แล้วทีนี้ถ้ามันมีน้ำ ทำซิงสิ โอเค ขอ fluid pressurize ไม่ต้องสิ อย่างนี้ข้างๆนี้เป็น แล้วหลังจากนั้นตัวนี้ มันก็จะเป็น extract เท่านั้น เอ้ย เป็นสีเขียวถูกแล้ว โอเค ตัวนี้ก็ปิด extract ซะ extract เอาไว้ active อันนี้เอาไว้ active โอเค แล้วก็กลับเข้าไป ตัวนี้ไม่เกี่ยว อย่างนี้ แล้วสมมติ เราโยนนี่ นี่ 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 เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ถูก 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 อย่างนี้ โอเค ได้ละ แล้วก็ซีด ซีด ปึ๊บ เติมน้ำปุ๊บ มันจะกลับมาไหม กลับมา โอเค ดีมาก เราได้ Ender Flame มา ตอนนี้ต้องเป็น Dirt อย่างนี้ แล้วถ้ามันเป็น Dirt แล้วก็ มีแบบเป็น Glass Seed ไหม นี่สีด้วยเนาะ เอาสีขาวแล้วกัน เอา อือฮึ เอาห่างไกลเราหน่อย โอ้ยแหลก ตรงนี้แล้วกัน เราเก็บไอ้พวกนี้เข้าไป ปึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อยนะ แล้วก็กลับบ้านซะ เฮ้ย เฮ้ย advance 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 set this เอ้า this หาย ฮัลโหล this dislocator dislocator อยู่นี่ ในนี้มีอะไรเอ่ย ไป เรากลับกันดีกว่า อึ๊บ โฮม ไอ้ Magic Bee นี่มันเพื่ออะไร อ้าว มันขึ้นยังไง ขึ้นไปไหนเนี่ย อ๋อ ขึ้นไปไหนอ่ะ อ๋อ เออ อ๋อ ทุบ เออ อึ๊บ แปะ เก็บเข้าไปเถอะ เดี๋ยวตอนนี้ช่างมันแล้วกัน ไหนเราทำ glass seed ได้ยังเอ่ย 64ไวซีดเอ๊ะ โอ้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  เอ้ยหญ้าสีขาวสวยดีนะ เหมือนหญ้าติดเชื้อ เอ๊บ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  โอเค อย่างแรกคือเราต้องวาง Ender Frame อย่างนี้นะ เราก็ต้องใช้ dropper เอาเป็น dropper แบบนี้แล้วกัน นะ ขอ pressure plate pressure plate แบบไม้อะ เพราะเราจะตรวจจับไอเทม